ตื่นแล้ว สบายดี สวัสดีน้องถัดถะ ตื่นแล้วเด้อ น้องถัดถะตื่นแล้ว
ตัวนี้แล้ว โอ้ย คือไว้แล้ว คือเด้อ แม่ซื้อมาให้เด้อพ่อเด้อ ซื้อชุดมาให้เด้อ เด้อ เจ้าอย่าสอยแล้วเด้อ นี่บ่ แม่ซื้อชุดกับหมวกมาให้เด้อ
เอาลูกก็มี เอาลูก
โอ้ย
อีแม่อุ้มมันนึงหัวขยะขยะอยู่
โอ้ย
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
มาพูด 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 โอ้ย มันคือมันเก่งเลย มาพูด มาพูด โอ้ย โอ้ย
ลองหลุดละ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ลองตีนหลุด
โอ้ย แล้ว จะมาคือมันสิดวงแท้
เก่ง ความเก่งเด้อโต
โอ้ย ยืนสิเป็นจังหวะ คันว่ามันเก่งดีแล้ว ตอนนี้มันยืนสิ มันยืนได้อยู่บ่วะ ฮะ ฮะ
บ่ได้ซ้ำกูมุมดิน
โอ้โห ดูอีนี่เด็กเก่งดีเด้อนี่เด้อ มาเกิดหน่อยนี่ มาเกิดหน่อยนี่
หาพ่อตีแมวใหญ่ขึ้น
โอ้ มึงผัว มึงผัว โอ้ย มึงผัว อย่าไห้เด้อ เช้าไห้เด้อพ่อเด้อ บ่อันนี้นุ่งอันนี้ไห้มันจะเปียกนี่แหละ
ทีนี้โอ้ย แพมเพิร์สเบิร์ด
เบิร์ดแพมเพิร์สบ่นี่ ฮะ
ซื้อมันซื้อเบอร์ L บ่บัดนี้
เบอร์ L แฮงใหญ่
นั่นแหละ เบอร์ M มันฮัดขา มันเด้อ มันฮัดตั้งแต่ขาซื่อๆ
ก็ฮัดนั่นแหละ เบอร์ L มันใหญ่
ใส่เบอร์ M ซ้ำบักอ้วนดิ
ลมล่างไงเบอร์ L
มื้อนั้นแพมเพิร์สเบิร์ด กูไปขอแล้วแม่บอลมาใส่
พอดีบ่
ต้องใส่สามเบอร์เดียว สามเบอร์เดียวกัน
โอ้ย พวกทำบักอ้วนนะเว้ย บ่ใส่แพมเพิร์สลูกเปียกเบิดตรงนี้
เย็นทำ
บ่ให้กันลุกก็เลยเพื่อจะได้
ลุกเองไปเลยเตรียม โอ้ย ห่างออก
โอ้ย ห่างออกแล้ว สิได้เสื้อใหม่เด้ สิได้เสื้อใหม่เด้ โอ้ย คนขี้หอนเด้อแถวนี้เด้อ
มันไก่ เมื่อคืนนี้มันมีเอ้ย ผลปินหัวไปทางผลปินตีนมาหากูผีเมื่อคืนนี่
เออ
มันอวยจังได มันอวยอะไรจังไดมันวะ
จะลองให้มัน
มันยันเด้อ ยันเด้อ เคลียร์ไปเด้อ
บัดพอนี้นี่คือหยาคือหอดเด้เนาะ มันก็ว่ายามเช้า
ว่ากูยันถ้าสิไปหรือบ่ <laughs> คือยากเติมอยู่น้องเรื่องแก๊สเนาะ เออ
มันทันว่าเอา เออ อีสานคือเอาพากันนอนเนาะ
กูหอนได้คืนมื้อนั้นหั่นพา
ใช่ไหมก็นอนบ่กล้ามุ้งบ่นี่
บ่
ได้
อ่ะ หอมให้มัน
เออ
เออ ไปก็นอนบ่กล้ามุ้ง มึงตีเด้อหำ
ເນາະ ດີເລີຍ ແມ່ໂກມາກາງມຸ້ງຫັ້ນ ເຕະແລ້ວເດີ ແກະເດີ.
ຫົ່ມຜ້າໃຫ້ ຫົ່ມຜ້າໃຫ້ ມັນໜາວ.
ເຕະໂລດ ໄດ້ຍິນບໍ່?
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຫ້ອງອັນນີ້ໃຫ້ຊ້ຳເນາະ.
ເຕະໂລດ ແມ່ໂກະຫັ້ນ.
ຫົ່ມຕົວນີ້ໃຫ້ນຳ.
ຈະຊິເຕະແມ່ໂກະ ແຕ່ແມ່ໂກະຊິເຕະຄືນໄດ້ລອງ. ເນາະ ຫົ່ມຜ້າ.
ອາບນ້ຳແລ້ວດີ ກູຕ້ອງອາບນ້ຳ.
ໄປນອນບໍ່ປ້າ ໄປກັບ?
ຊິໄປນອນຊະບໍ່?
ຮະ?
ໄປນອນບໍ່?
ບໍ່ນາ ໄປກວດພະຍາດຊື່ໆນີ້ ໄປເບິ່ງມັນວ່າມັນໃຫຍ່ຫຼືມັນນ້ອຍ ເຕີບໄດ້ນີ້ກໍຊິໄປເອົາຢາເຂົາມາກິນ ຄັນວ່ານີ້ອີກ 3 ເດືອນຈັ່ງຊິໄປ.
ອຸ້ມເອົາ ອຸ້ມເອົາ ອຸ້ມເອົານະ.
ກິນຢາເຂົາ.
ໂອ້ຍ ອັນວ່າໄງ ມັນຄົມຄົນ
ໄວໆ ໄວໆ
ມັນຄົມຄົນເທົ່າໃດນີ້ ລູກໝານີ້.
ຜູ້ໃດໄປຫາຢູ່ຫັ້ນອີກແລ້ວ.
ຄ່ອຍໆ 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 ເຮັດລູກໄຂ້ ເຮັດຄ່ອຍໆແດ່. ສະເລົາຈັ່ງຊັ້ນແອວມັນຊິຫຼຸດ.
ບ້ານມັນຢູ່ບ້ານນີ້ບໍ່?
ມານອນບ້ານມື້ນີ້ ເພິ່ນກໍເມືອມາວານນີ້ ມັນຊິເມືອມື້ນີ້ຕິ. ເດີນາງເດີ ເດີນາງເດີ ເດີ ເດີນາງເດີ ແງບ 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 ແງບ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ.
ໃຫ້ມັນຢືນເອງອີກ.
ແກ້ມພຸ້ນຊິໂຍດແກ້ມຫັ້ນ ອອກເດີ ຕາຍເຕັ້ນ ບວດບໍ່ພີ່. ປວດ ປວດ ຄືກັນບໍ່? ນັ່ງ.
ເບິ່ງໃນກະຈອມ ເວລາຮັດ ເຮົາຮັດຈັ່ງຊີ້ນະ ເວລາເຮົາອຸ້ມ ເຮົາຍູ້ທາງຫຼັງຂຶ້ນ ຮັດນີ້ ແອະ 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 ຄໍມັນ.
ໂອ້ຍ ແມ່ອຸ່ນທ້ອງ ວ່າບໍ່ທັນຮອດ 2-3 ເດືອນ ຄັນຮອດ 2-3 ເດືອນ ໂອ້ຍ ຈັ່ງຊິເປັນຕາສັງແຮງເລີຍ.
ມັນບໍ່ຢາກນັ່ງ ມັນຊິຢືນອັນນີ້ນະ ນີ້ມັນບອກ
ເອົາຂຶ້ນ ເອົາຂຶ້ນ ເອົາຂຶ້ນ.
ເປັນອີສັງຫວາ ຢືນເອງທີ່ວ່າໃຫ້ໝູ່ຈັບຢືນເຮັດອີສັງ ຄັນເກັ່ງເດີໂລດ.
ລະວັງມັນຮັດຄໍມັນເດີ.
ມາຮັດບໍ່ເອີຍດອກ ມາຮັດບໍ່ດາກມັນດອກ. ໂອ້
ລູກລົ້ມໄດ໋ ລູກລົ້ມໄດ໋.
ເດີ ດຽງລາງ ຟ້ອນ ຟ້ອນໃສ່ກ້ອງ ເດີ ດຽງເດີ. ຢາກ ບໍ່ທັນໄດ້ກິນນົມ.
ໃຫ້ກິນມັນຕິ ກິນແລ້ວກໍໃຫ້ມັນນອນ ນອນຕື່ນມາຈຶ່ງກິນເຂົ້າ.
ຫຳມັນປຽກ ມັນບໍ່ຢູ່ ຍ້ອນຫຳປຽກນີ້ບໍ່?
ແກະອອກ.
ບໍ່ແກະ.
ມັນຍ່ຽວບໍ່? ມັນຍ່ຽວແລ້ວແກະອອກ.